ในอดีตโอ่งแดงเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีน ซึ่งเป็นแหล่งทำเครื่องปั้นดินเผาแหล่งใหญ่ แต่พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับ การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นไปอย่างยากลำบาก จึงจำเป็นต้องผลิตใช้กันเองภายในประเทศไทย จนนำไปสู่การผลิตโอ่งแดง และแตกแขนงออกไปเป็นการผลิตโอ่งมังกร และในช่วงหลังพ.ศ. 2500 เป็นต้นมา โอ่งแดงเป็นภาชนะที่แทบทุกครัวเรือนจะต้องมีไว้ใช้ เพราะต้องเก็บกักน้ำฝนไว้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งโอ่งแดงนี้สามารถบรรจุได้ถึง 2,000 ลิตร แต่พอความเจริญเข้าถึงในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ประปา หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นที่เข้ามาทดแทน ทำให้ความต้องการใช้งานโอ่งแดงลดน้อยลงเป็นอย่างมาก และบทบาทของโอ่งแดงก็จะไปอยู่ในพื้นที่การเกษตรซะมากกว่า เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ รวมถึงเก็บกักน้ำไว้ใช้หากเกิดสถานการณ์ภัยแล้ง ดังนั้นโรงงานที่ผลิตโอ่งแดงก็น้อยลงจนเหลือไม่กี่โรงงาน และก็ยังมีลูกค้าสั่งจองล่วงหน้าอยู่ทุกปี เพราะก็ยังมีความต้องการที่จะใช้งานอยู่ เพราะว่าโอ่งแดงมีความทนทาน ทนแดดทนฝน และที่สำคัญสามารถกักเก็บความเย็นไว้ได้นาน แต่ช่างปั้นที่มีความชำนาญและมีฝีมือในการผลิตโอ่งแดงก็เหลือน้อยเต็มที ส่วนมากจะมีอายุมากแล้ว ในอนาคตข้างหน้าอาจจะไม่มีการผลิตโอ่งแดงแล้วก็เป็นได้ เพราะว่าขาดการสืบต่อ การต่อยอดจากคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะมี เนื่องจากน้ำหนักที่มากทำให้ลำบากในการเคลื่อนย้าย ต่อไปการผลิตโอ่งแดงอาจจะไม่มีอีกแล้ว